ปึ๊บเออ
จอมันดีเลยด้วยนะเนี่ย
แล้ว รอวิ่งนะ เอาเลยเออ
เอ้ยเอาเลย
สวย
สวย
ได้มุมอุ้ย
อุ้ยยังไม่ได้ว่ะ
เท่าอยู่เท่าอยู่ตรงเอ้ย
เออ
สวย
ไอ้มึงไม่วิ่ง
สวย
ซ้ายขวาแล้วเพื่อน
สวย
สวย
เมื่อกี้
สวย
นำเยอะกดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย
ใจเย็นใจเย็นเออสวย
สวย
เออ
วิ่ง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 เข้าออกได้ป่ะอย่ายัดไม่ทันแล้ว
สวย
นำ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 
อ่ะ เออ
นำอยู่นำอยู่
ไวเตอร์ใจเย็นนำอยู่นะ
เออสวย
สวย
นำอยู่นะ
เออสวย
สวย
สวย
เออ
ชนะแล้ว
เออ
สวย
เดี๋ยวสองหมัด
เออสวยยัดไปยัดยัดยัด
มาเดียว
มีตัวตน And we don't give a fuck about กระแสนิยมบ้าบอเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกจะรักให้สุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกตอนนี้มันสุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอชอบช้าๆหรือว่าเร็วๆต้องการอะไรก็ได้ทั้งนั้นและรับประกันไม่มีปัญหาโอเคตามมาจะรู้ว่าเป็นชุดหรือว่าเน้นๆเอาแบบตรงประเด็นที่เธอตามหา You slick drill slick ผม slick lick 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 ยังก็ slick Rick มองซ้ายมองขวา they be like god damn you slick the Asian boy doing big shit ไม่ต้องเอื้อนต้องเอ่ยว่าจีได้ประวิงเวลา And you know that I'm a G ที่ฆ่าคนได้ว่าจะ Sipping on that Hennessy ผมคงไม่เกี่ยงเรื่องราคาหนึ่งในตองอู้เชียเขายกให้พี่เป็นราชาบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกจะรักให้สุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกตอนนี้มันสุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกจะรักให้สุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอกตอนนี้มันสุดสุดสุดเธอจะให้หยุดเมื่อไรบอก นั่งเครื่องกี่ที